คือเหรียญเนี้ยตลกคือ พระเนี่ยเป็นหลวงพ่อคงวัดตัวหน้าท่านเป็นหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมแต่เหรียญน่ะดันเป็นหลวงพ่อคงวัดซัมชำป่างามอยู่ฉะเชิงเทรา ด้านหลังเหรียญเนี่ย เป็นอยู่แปดริ้ว ด้านหน้าอยู่แม่กลอง เมื่อเช้าผมนั่งดูเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงเป็นพระแบบนี้ เข้าใจว่า คนที่เอามาใส่เนี่ยหน้าพระองค์เนี้ยเขาไม่มี หมายถึงว่าพระตรงเนี้ยหน้าหลุดไป ก็เลยเอาอีกหลวงพ่อหนึ่งมาใส่ งงไหมไม่งงแล้วหลวงพ่อองค์ด้านหน้าเนี่ยอยู่แม่กลอง หลวงพ่อองค์ด้านหลังอยู่แปดริ้ว เหรียญเนี่ยอยู่แปดริ้วแต่หน้าท่านน่ะจะหน้าท่านคงหลุดไป ก็เลยเอาเหรียญแม่กลองมาใส่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไอ้เจให้เพื่อนๆดู อันนี้ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม นะครับ เดี๋ยวนะพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนี่ยอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะ ส่วนด้านหลังนี่ดู เขียนฉะเชิงเทรา คือเขาเอาหน้ามาใส่ นะก็คือคนหลวงพ่อก็คือเป็นเหรียญแบบมีแต่เหรียญน่ะ แล้วด้านหน้าเนี่ยเขาเอาหน้าเหรียญงานศพของท่านเอามาแปะ เขาเรียกเหรียญมรณะ เพราะเป็นเนื้อปากก้า อันนี้คือจบเลย แต่ก็ขายได้แค่ตัวถังหมายถึงว่าไปซื้อพวกดูงานว่าแท้เก๊ยังไง